สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน macbook Pro ผม เอ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับก็ลูกค้ามาในการตัว หน้าจอนะผมมีภาพซ้อนแล้วมีอ่าเส้นนะครับผมอันนี้ก็ช่างหนึ่งได้ทำการแก้ไข นะครับผมในส่วนของตัวสายแพรจอไปนะครับผมภาพซ้อนนี่ก็คือเหมือนแบบเปิดไปสักพักหนึ่งนะผมมันก็จะมีเหมือนแบบภาพมันจะซ้อนๆกันนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอาการก็คือ เปิดเปิดไปเปิดไปสักพักหนึ่งนะครับผมอ่าจอจะมีเส้นนะครับ อ่าแล้วก็เหมือนสีมันเพี้ยนนะครับผมอาการพวกนี้ครับผมเกิดก็เกิดจากในส่วนของตัวสายแพรจอนะครับ ก็ช่างหนึ่งก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะฮะตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหาผมอาการประมาณนี้นะฮะก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับทางเรายินดีให้บริการเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผมสวัสดีครับ